สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำบุญ ไหว้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หรือวัดลาดบูรณาราม วัดสวยแห่งหนึ่งที่จังหวัดปัตตานีวัดเก่าแก่กว่า 300 ปี ช่วงนี้เราจะลงใต้ไปไหว้หลวงปู่ทวดกันที่วัดช้างให้หรือวัดลาด บูรณาราม วัดสวยปัตตานีที่มีอายุเก่าแก่กว่า 300 ปีเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นที่เที่ยว ปัตตานีที่เป็น เหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวใต้ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาถึง จังหวัดปัตตานีนี้แล้วจะต้องแวะ เที่ยวชมความสวยงามและกราบ สักการะหลวงปู่ทวดองค์จำลอง กันครั้งหนึ่งนะครับ วัดช้างให้ตั้งอยู่ติดกับ ทางรถไฟสถานีวัดช้างให้สามารถเดินเล่น บนสถานีรถไฟวัดช้างให้กันได้ วัดช้างให้ตั้งอยู่ตำบล ควงโนลีอำเภอโคกโพ เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า 300 กว่าปี วัดช้างให้ถือเป็นวัดต้นตำรับของหลวงปู่ทวด เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดและอัฐิของท่านก็บรรจุไว้ที่วัดแห่งนี้ วัดช้างให้จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อและเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของจังหวัดปัตตานีที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบสักการะหลวงปู่ทวดอย่างไม่ขาดสาย ที่เรียกว่าเมืองเมื่อมาถึงปัตตานีดินแดนแห่งปลายด้ามขวานแล้วจะต้อง แวะให้ได้ ด้านหน้าวัดเป็นที่ตั้งของสถูปหรือ มณฑปบรรจุอัฐิของหลวงปู่ทวด ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตพัทธสีมาที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขื่อนหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หรือเขื่อนท่านเหยียบน้ำทะเลจืดคำว่าเขื่อน เป็นภาษาคนพื้นเมืองทางภาคใต้หมายถึงสถูปที่บรรจุอัฐิของผู้มีบุญซึ่งมีมาก่อนแล้ว ซึ่งสถูปแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดปัตตานีและใกล้เคียง มีผู้คนไปกราบไหว้บนบานอยู่เนืองๆใครก็ตามที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือวัตถุสิ่งของถูกขโมยหรือสูญหายก็จะพากันมาบนบานศาลกล่าวที่สถูปแห่งนี้ มณฑปหรือสถูปบรรจุอัฐิของหลวงปู่ทวดมีรูปปั้นช้างหันหน้าเข้าหามณฑปทั้งสองข้างจากประวัติของวัดช้างให้ ซึ่งมีหลวงพ่อทวด หรือชาวเมือง ไซบุรีเรียกว่าท่านลังกา หลวงปู่ทวดช่วงที่เป็นเจ้าวาดวัดช้างให้ท่านก็ยังเดินทางไประหว่างวัดช้างให้กับไซบุรีอยู่เสมอและเมื่อหลวงพ่อทวดมรณภาพลงที่เมืองไซบุรีลูกศิษย์จึงนำศพ กลับมาที่วัดช้างให้ แต่ในการนำศพกลับมาต้องพักแรมในระหว่างทางเป็นเวลาหลายวันจนกว่าจะถึงวัดช้างให้ ในการพักแรมเมื่อตั้งศพณสถานที่ใดที่นั่นจะต้องเอาไม้แก่นปักหมายไว้ทุกๆแห่งเป็นระยะจนกระทั่งถึงวัดช้างให้ สถานที่ตั้งศพพักแรม ตามระหว่างทางนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพของผู้คนในถิ่นนั้น บางแห่งก็ก่อเป็นเจดีย์ไว้ บางแห่งก็ก่อเป็นสถูปไว้ ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญ เมื่อเดินเข้ามาภายในบริเวณวัดจะพบ กับซุ้มประตูทางเข้าโดดเด่นสวยงาม ภายในวัดเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อทวด อุโบสถและตรงกลางเป็นเจดีย์สูงนั้นคือวิหารพระครูวิสัยโสพล หรือจะเรียกว่าวิหารยอดก็ได้ เป็นสถาปัตยกรรมแบบอาคารทรงไทยประยุกต์ ฐานบนของวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ทรงลังกาองค์ใหญ่และเจดีย์บริวาร หลังคาวิหารประกอบเครื่อง ยอดชนิดยอด ทรงมณฑปแบบไทย ต่อเชื่อมด้วยวิหาร ทางด้านหน้าและด้านหลัง ด้านข้างต่อเชื่อมด้วยอาคารรูปทรงอย่างเดียวกับพระวิหารเป็นอาคาร มุกเด็ด เมื่อประกอบกันเข้าแล้วจะเป็นอาคารที่มีอาคารแบบจตุรมุข ซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างบูรณะซ่อมแซมวิหารสมเด็จหลวง ปู่ทวดเป็นวิหารที่ประดิษฐานรูปเหมือน ของหลวงพ่อทอง ซึ่งมีขนาดเท่าองค์จริง รูปแบบการก่อสร้างเป็นแบบก่ออิฐถือปูน ทรงไทยสวยงาม พระอุโบสถลักษณะของพระอุโบสถแห่งหลังนี้ เป็นอาคารทรงไทยก่ออิฐถือปูน หลังคาเครื่อง ไม้มุงกระเบื้องลดหลั่นชั้น 3 หากใครสนใจเช่าวัตถุมงคลและพระเครื่องหลวงปู่ทวดสามารถเดินเข้าไปเช่าได้ที่ สำนักงานมูลนิธิซึ่งเป็นอาคารสีเหลืองนะครับ วัดช้างให้ ราชบูรณาราม นี้สร้างมา 300 ปีนะครับ ภายในยังมีอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่ที่ให้ผู้คนสามารถประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ความโดดเด่นของวัดนี้ที่ทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาไหว้พระทำบุญและชมความสวยงามก็คือ พระธาตุเจดีย์วัดช้างให้นะครับ เป็นเจดีย์ที่มีความสูง 59 เมตร รูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นเจดีย์ 5 ยอด โดยมีองค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง ด้านล่างเป็นห้องโถงมีระเบียงเป็นวิหารคดรอบองค์พระเจดีย์ อีกทั้งฉัตรทองคำหนัก 100 บาท เป็นฉัตร 7 ชั้น ประดับทับทิมประดิษฐานอยู่บนยอดเจดีย์สวยงามภายในองค์พระธาตุเจดีย์นั้นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นที่สักการะบูชาอีกด้วย ประวัติวัดช้างให้นะครับ มีตำนานเล่าต่อกันว่า พญาแก้มดำเจ้าเมืองไซบุรีมีความคิดที่จะสร้างเมืองใหม่ ต้องการหาชัยภูมิสำหรับสร้างเมืองใหม่ให้กับน้องสาว จึงได้เสี่ยง อธิษฐานปล่อยช้างให้ออกเดินทางไปในป่า โดยมีเจ้าเมืองและไพร่พลเดินติดตามไปจนมาถึงวันหนึ่ง ช้างได้หยุดอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งและร้องขึ้นมา3 ครั้ง พระเจ้าแก้มดำจึงได้ถือเป็นฤกษ์ นิมิตที่ดีจึงได้ใช้บริเวณนั้นสร้างเมืองแต่น้องสาวท่านไม่ชอบ พญาแก้มดำจึงให้สร้างวัดณบริเวณดังกล่าวแทนและให้ตั้งชื่อนี้ ว่าวัดช้างให้ และนิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรียกท่านว่าท่านลังกา หรือ สมเด็จพระโคะหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก หลวงปู่ทวดท่านได้เดินธุดงค์ไปมาระหว่างเมืองไซบุรีกับวัดช้างให้ และได้สั่งลูกศิษย์ไว้ว่าถ้าหากท่านมรณภาพลง ขอให้นำศพของท่านไปทำฌาปนกิจศพณวัดช้างให้ ซึ่งเมื่อท่านมรณภาพที่เมืองไซบุรีแล้ว ลูกศิษย์ จึงได้นำศพท่านมาทำ ฌาปนกิจศพที่วัดช้างให้ อัฐิของท่านส่วนหนึ่งฝังไว้ที่วัดช้างให้และอีกส่วนหนึ่งนำกลับไปที่เมืองไซบุรี ต่อมาได้สร้างสถูปบรรจุอัฐิของท่านไว้ที่วัดช้างให้ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้วัดช้างให้มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือหลวงปู่ทวดและพระเกจิ อาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนไทยท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุ อยู่จริงในสมัยอยุธยาและตำนานหลวงปู่ทวดที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ ตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกัน มาว่าครั้งหนึ่งหลวงปู่ทวดได้เดินทาง ด้วยเรือสำเภาไปยังอยุธยาแต่ได้เกิดพายุและไม่สามารถเดินทางต่อได้ระหว่างนั้นน้ำดื่มก็หมดลงหลวงปู่ทวดจึงได้จุ่มเท้าซ้ายลงไปในน้ำทะเลและน้ำบริเวณนั้นกลับกลายเป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มได้ทำให้เป็นที่อัศจรรย์ นี่เป็นเพียงตำนานเรื่องหนึ่งของหลวงปู่ทวดที่เล่าสืบต่อกันมาและยังมีหลายเรื่องที่ทำให้คนไทยเคารพบูชาหลวงปู่ทวดมาจนถึงปัจจุบันนี้ อีกทั้งตามประวัติเมื่อท่านมรณภาพแล้วได้นำพระศพท่านมาไว้ที่วัดช้างให้แห่งนี้ทำให้มีการจัดงาน สรงน้ำอัฐิหลวงปู่ทวดเป็นประจำปีในวันแรม1ค่ำเดือน5ประมาณช่วงเดือนเมษายนนี่เอง สมเด็จพระราชมุนีสมิลามคุณ ปมาจารย์หรือสมเด็จเจ้าพระโคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ท่านองค์ดำท่านลังกา เป็นพระมหาเถระผู้ทรงอภิญญาที่รู้จักกันดีในประเทศไทย ประวัติที่เผยแพร่กล่าวว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่า พระเครื่องที่ท่านสร้างเนื่องจากท่านมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้มีพระเครื่องหลวงปู่ทวดในครอบครอง ปัจจุบันหลวงปู่ทวดถือได้ว่าเป็นพระเกจิผู้อภิญญาในประเทศไทยที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมาก เป็นรูปสำคัญหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ของเมืองไทยคู่กับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือหลวงปู่โต ซึ่งเป็นพระที่มีผู้เคารพบูชานับถือกันทั่วประเทศไทย ประวัติของหลวงปู่ทวด ตามประวัติกล่าวว่าหลวงปู่ทวดนั้นมีนามเดิมว่าปู่ เป็นบุตรของนายหูและนางจัน ซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ยนะครับ ก็คือทาสทำงานใช้หนี้ของเศรษฐีปาน เกิดในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช ชาวบ้านวัดเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ส่วนวันเดือนปีเกิดของเด็กชายปูตรงกับวันเดือนปีใดหลักฐานยังขัดแย้งกันมาก มีผู้สันนิษฐานไว้หลายกระแส ในขณะที่ท่านเกิดมีเหตุอัศจรรย์คือเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่นดินสะเทือนเรืองลั่น เสมือนหนึ่งว่ามีผู้มีบุญญาธิการมาเกิด เมื่อตัดรกจากสายสะดือของท่านแล้ว นายหูบิดาของท่านก็นำรกของท่านไปฝังไว้ที่โคนต้นเลียบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ต้นเลียบในปัจจุบัน เมื่อท่านเกิดมาแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นกับท่านเรื่อยๆมาเป็นต้นว่าขณะที่ท่านอยู่ในวัยแบบเบาะในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวบิดามารดาของท่านต้องออกไปเกี่ยวข้าวที่กลางทุ่งนา ซึ่งเป็นนาของเศรษฐีปาน ซึ่งท้องนาแห่งนี้ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโล ที่นาแห่งนั้นมีดงตาลและมะเม่าเป็นจำนวนมาก ครั้งนั้นจึงเรียกว่าทุ่งเม่า ปัจจุบันตั้งเป็นสำนักสงฆ์ชื่อ ปัจจุบันตั้งเป็นสำนักสงฆ์ชื่อนาเป ในสมัยนั้นจึงมีสัตว์ป่าชุกชุมพอสมควร บิดามารดาของท่านจึงผูกเปของท่าน ซึ่งเป็นเปผ้าไว้กับต้นมะม่วง2ต้น และก็ได้เกี่ยวข้าวอยู่ในท้องนาไม่ห่างจากบริเวณนั้นมาก พอได้ระยะเวลาที่นางจันจะต้องให้นมลูก นางจันจึงได้เดินมาที่ผูกเปไว้ และได้เห็นงูจงอางตัวใหญ่หรือ งูบ้องหลาวที่ ชาวภาคใต้เรียกกันพันที่ล่อเป นางจันเห็นแล้วตกใจเป็นมากจึงเรียกนายหูซึ่งอยู่ไม่ไกลนักมาดูและช่วยกันไล่งูจงอางนั้นไป แต่งูจงอางนั้นไม่ไปไหน นายหูและนางจันจึงตั้งจิต อธิษฐานว่าขออย่าให้งูนั้นทำลายลูกน้อยเลยไม่นานนักงูจงอางนั้นก็คลายวงรัดออกและ เลยหายไปในป่า นายหูและนางจันจึงเข้าไปดูลูกน้อยยังเห็นว่ายังหลับอยู่และไม่เป็นอันตรายใดๆปรากฏว่ามี เมื่อแก้วขนาดใหญ่ ที่งูจงอางคายไว้อยู่ บนอกเด็กชายผู้ปูผู้นั้น เมื่อแก้วนั้นเมื่อ มีแสงแวววับและต่อมาได้แข็งตัวเป็นลูกแก้ว ปัจจุบันได้ประดิษฐานที่วัดพระโคะ เมื่อเศรษฐีปานทราบเรื่องเข้าจึงบีบบังคับขอลูกแก้วเอาจากนายหูและนางจัน บิดามารดาของท่านจึงจำต้องยอมให้ลูกแก้วนั้นแก่เศรษฐีปานซึ่งเป็น นายเงินแต่ ลูกแก้วนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่าน เมื่อเศรษฐีปานเอาลูกแก้วไปแล้วก็เกิดเพศภัยในครอบครัวเกิดการเจ็บป่วยกันบ่อยๆ และฐานะก็ยากจนลงไปเรื่อยๆเศรษฐีปานจึงได้เอาลูกแก้ว มาคืนและขอขมาเด็กชายปู และยกหนี้สินให้แก่นายหูและนางจันทั้งสองจึงพ้นจากการเป็นทาสและต่อมาก็มีฐานะดีขึ้นมาเรื่อยๆส่วนเศรษฐีปานก็มีฐานะดีขึ้นดังกล่าว เมื่อท่านอายุได้7 ขวบ ในปีพุทธศักราช 2132 บิดาและมารดาของท่านจึงนำท่านไปฝากไว้เป็น ศิษย์วัดเพื่อ เล่าเรียนหนังสือที่วัด กุฏิหลวงหรือวัดดีหลวงในปัจจุบันซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่าน ขณะนั้นท่าน สมภารจวนซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ เด็กชายปูเป็นเด็กที่มีหัวดีเรียนเก่งสามารถเล่าเรียนภาษาขอมและภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว สมภารจวนได้บวชให้ท่านเป็นสามเณรเมื่ออายุครบ15 ปีตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนั้นเองบิดาของท่านจึงถวายลูกแก้วคืนให้แก่ท่านเป็นลูกแก้วประจำตัวท่านต่อไป ด้วยความที่เป็นผู้ฝักใฝ่เรียนอยู่ตลอดเวลาของท่านต่อมาท่านสมภารจวนได้นำท่านไปฝาก เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้นเรื่อยๆสมัยนั้นเรียกว่า มูลระบบ พันธกิจเพราะฉะนั้นก็คือ เรียนนักธรรมนั่นเอง โดยนำไปฝากเรียนไว้กับสมเด็จ พระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูงที่ส่งมาจากกรุงศรีอยุธยาให้มาครอบครองเป็นเจ้าวาดวัดศรีคู ยังหรือวัดศรียังในปัจจุบัน ห่างจากวัดดีหลวงไปทางเหนือประมาณ 4 กิโลเมตร ท่านได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วและจบหลักสูตรที่วัดศรีคู ยังนั้น หลังจากนั้นท่านได้เดินทาง เข้ามาศึกษาต่อที่เมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยมาสัมพำนับอยู่ที่วัดเสมาหลวง ซึ่งเป็นสำนักเรียนและมีสมเด็จพระมหาปิยทัสสีเป็นเจ้าอาวาส และบรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เมื่อครบอายุ ตามการอุปสมบทของท่าน ได้ศึกษาวิชาจนพระครูอาจารย์ต่างๆจนมีความรู้และ เป็นผู้ทรงอภิญญามาก และได้แสดงปาฏิหาริย์หลายครั้ง ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรสในครั้งสุดท้ายในราชทินานามที่ว่าสมเด็จ เจ้า พระราชมุนีสมิสลามคุณปรมาจารย์สุดท้าย เมื่อท่านมีอายุได้ 80 ปีท่านได้กลับมาจำวัดที่วัดพระโค วัดบ้านเกิดของท่านต่อมาท่านได้สั่งเสียลูกศิษย์ว่าเมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพท่านไปไว้ที่ อำเภอโคกโพจังหวัดปทุม จังหวัด ปัตตานีต่อมาได้ไป ต่อมา สถานที่ข้างหน้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้ผู้คนมากราบไหว้และมาเที่ยว นี่เป็นเพียงตำนานเรื่องหนึ่งของหลวงปู่ทวดที่เล่าสืบต่อกันมาและยังมีอีกหลายเรื่องที่ทำให้คนไทยและเคารพบูชาหลวงปู่ทวดมาจนถึงปัจจุบันนี้ อีกทั้งตามประวัติเมื่อท่านมรณภาพแล้ว ได้มีการนำพระศพของท่านมาไว้ที่วัดช้างให้แห่งนี้ ทำให้มีการจัดงานสรงน้ำอัฐิหลวงปู่ทวดเป็นประจำปีในวันแรม1ค่ำเดือน 5 ช่วงประมาณเดือนเมษายนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ